ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทนฮากยังมองซานโชมีอนาคตในรั้วผี เดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเชื่อมั่นในตัวของเจดอน ซานโชว่าจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีกับสโมสร แข้งชาวอังกฤษมีประเด็นกับเจ้านายใหญ่ออกมาตอบโต้เรื่องที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมเกมที่บุกแพ้อาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่สื่อหยิบมาเล่นข่าวกันอย่างสนุก บรรดากูรูและอดีตแข้งของยูไนเต็ดต่างแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้โดยฝั่งอดีตนักเตะปีศาจแดงยังเชื่อว่าซานโชจะได้รับโอกาสในการสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองต่อไป สื่อดังแดนผู้ดีเองก็รายงานว่านายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เองก็ยินดีต้อนรับซานโชกลับมาอยู่ในทีมตราบใดที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่ากับสโมสรและหวังว่าจะยุติข้อบาดหมางที่เกิดขึ้นเพื่อให้ซานโชกลับมามุ่งมั่นเรื่องในสนามอีกครั้ง ซานโชมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยลงเล่นไป แปดสิบสอง เกมทำได้ สอง ประตูกับ หก แอสซิสต์ ไม่ต้องปรับตัวเสือเหลืองสนยืมซานโชหนาวนี้ดอร์ทมุนด์สนใจที่จะยืมตัวเจดอน ซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดฤดูหนาวนี้ตามรายงานสื่อ อนาคตของซานโชกับแมนยูไนเต็ดกำลังตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามหลังเขาออกมาตอบโต้ความเห็นของเอริค เทนฮากในการให้สัมภาษณ์สื่อหลังเกมกรณีที่เขาไม่มีชื่อในเกมดังกล่าว ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่ายูไนเต็ดได้พูดคุยกับอัลเอติฟากในการปล่อยตัวซานโชออกจากทีมด้วยข้อเสนอยืมตัวแต่ทางฝั่งทีมจากซาอุไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับปีศาจแดงได้ สื่อแท็บลอยด์ชื่อดังอย่างเดอะซันรายงานว่าดอร์ทมุนด์สนใจที่จะยืมตัวซานโชกลับไปร่วมทีมในช่วงตลาดฤดูหนาวนี้หากสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวรุกจอมปรับตัวกับเอริค เทนฮากยังไม่ได้รับการแก้ไข ซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจทำไป ห้าสิบ ประตูกับ หกสิบสี่ แอสซิสต์ตลอดการลงสนาม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัดให้กับเสือเหลือง แต่กับที่ยูไนเต็ดซานโชทำได้เพียงแค่ สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ เท่านั้นตลอด แปดสิบสอง นัดที่ลงสนามในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เบื้องหลังรอยร้าวของซานโชกับแมนยูที่อาจทำให้ทั้งคู่เดินมาถึงทางแยก ผมจะต่อสู้เพื่อตราสัญลักษณ์ของสโมสรนี้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวในบรรทัดสุดท้ายของแถลงการณ์ผ่านทางโซเชียลมีเดียเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามความเป็นจริงในเวลานี้ก็คืออดีตตัวรุกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุนเดสลีกาเยอรมันกำลังต่อสู้เพื่อรักษาเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของตัวเองกับแมนยูไนเต็ดหลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับเอริค เทนฮากกุนซือปีศาจแดงมาแบบสดๆร้อนๆหลังจากที่เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมที่บุกไปพ่ายอาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง ในเกมลีกนัดล่าสุดว่าซานโชไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เอมิเรตสเตเดียมเนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ในการฝึกซ้อมดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีก็มาโต้กลับอย่างดุเดือดทันที ซานโชระบุผ่านทางโซเชียลมีเดียหลังเทนฮากให้สัมภาษณ์เพียงหนึ่งชั่วโมงว่าโปรดอย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณอ่านผมจะไม่ยอมให้ใครพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเลยผมได้ฝึกซ้อมเป็นอย่างดีในสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่ามีเหตุผลอื่นสำหรับเรื่องนี้ผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องผมเป็นแพะรับบาปมานานแล้วซึ่งไม่ยุติธรรมเลย ข้อความของซานโชที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์มียอดคนดูเกือบ หกสิบ ล้านครั้งโดยรายงานอ้างว่าเทนฮากได้รับรู้ถึงความไม่พอใจของอดีตแข้งดอร์ทมุนด์ระหว่างเดินทางกลับจากลอนดอนไปยังแมนเชสเตอร์และยังคงยืนยันในคำสัมภาษณ์ของตัวเอง นับตั้งแต่อำลาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาคุมแมนเต็ดเมื่อซีซั่นที่แล้วเทนฮากก็แสดงให้เห็นว่ามีความเข้มงวดกับเรื่องระเบียบวินัยเป็นอย่างมากและมีการคาดหมายกันว่าเขาจะมีมาตรการลงโทษอย่างหนักกับการกระทำของซานโช โค้ชชาวดัตช์เคยตำหนิอาเลฮันโด กานาโชหลังจากมารายงานตัวสายเมื่อปรีซีซั่นฤดูกาลก่อน ขณะที่มาร์คัส แรชฟอร์ดก็เคยถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เมื่อปลายปีที่แล้วส่วนคริสเตียโน โรนัลโดเคยโดนตัดออกจากทีมเพราะไม่ยอมลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ รายงานอ้างว่าเทนฮากและทีมงานสตาฟโค้ชรู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมของซานโชเป็นอย่างมากโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องพยายามช่วยให้ปีกชาวอังกฤษกลับคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งโดยการแยกให้ไปพักผ่อนและฝึกซ้อมเดี่ยวจนพร้อมก่อนจะกลับเข้ามาสู่ทีม ซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเล่นกับแมนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์พร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดของอังกฤษแต่หลังจากนั้นเจ้าตัวไม่ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสิงโตคำรามนานเกือบสองปีแล้ว ในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาเทนฮากเคยกล่าวว่าซานโชมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วและพร้อมสำหรับการเป็นตัวเลือกของทีมแต่ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นและระดับการฝึกซ้อมของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปียังไม่สม่ำเสมอมากนัก ขณะเดียวกันแหล่งข่าวแมนเต็ดระบุว่าซานโชเป็นคนที่มีพฤติกรรมนอกสนามค่อนข้างซับซ้อนและชอบเก็บตัวแต่หลายคนมองว่าเขาเป็นคนขี้อายที่ไม่ชอบพูดคุยกับใครมากนักซึ่งอาจทำให้ดูเป็นคนที่เข้าถึงยาก สมัยที่อยู่ในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีรายงานอ้างว่าในช่วงเก็บตัวปรีซีซั่นปี สองพันสิบเจ็ด เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนจะพาซานโชวัย สิบเจ็ด ปีไปพร้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยแต่ก็ต้องตัดชื่อออกเนื่องจากไม่สามารถติดต่อได้ว่าเจ้าตัวอยู่ที่ไหนและต้องให้ซ้อมอยู่ในอะคาเดมี่ต่อไป กวาร์ดิโอลาไม่พอใจมากที่ซานโชหายตัวไปและหลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ซานโชโดนขายให้กับดอร์ทมุนด์โดยกวาร์ดิโอลาให้เหตุผลภายหลังว่าซานโชไม่พร้อมกับการท้าทายตำแหน่งตัวจริง ปัจจุบันซานโชรับค่าเหนื่อยจากแมนเต็ดมากถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และยังเหลือสัญญาอีกถึง สาม ปีแต่มีรายงานระบุว่าเจ้าตัวเริ่มยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้วว่าอาจจะต้องเก็บข้าวของออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในอนาคต คาวาลินผิดหวังผีไม่ลงโทษแบนอันโตนีกาบิเอล่าคาวาลินอดีตแฟนสาวของอันโตนีเปิดเผยว่าผิดหวังกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ลงโทษแบนแข้งทีมชาติบราซิลทั้งที่รับรู้เรื่องของการทำร้ายร่างกายมานานกว่าสามเดือนแล้ว แข่งวัย ยี่สิบสาม ปีถูกอดีตแฟนสาวออกมาเผยว่าโดนสตาร์ปีศาจแดงทำร้ายร่างกายซึ่งตอนนี้เรื่องราวอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ทางคาวาลินบอกกับเดอะซันว่าอันโตนีจะต้องถูกถอดออกจากเกมฟุตบอลเป็นเรื่องน่าผิดหวังที่เขายังได้รับอนุญาตให้ลงสนามในขณะที่การสอบสวนอยู่ระหว่างดำเนินการ ฉันรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับกระบวนการทั้งหมดนี้เขาใช้ชีวิตปกติได้ยังไงกัน พวกเขาไม่ทำอะไรเลยเขาจะต้องถูกแบน ขณะที่ทางปีศาจแดงออกมาแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีว่าจะสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจัง หลังได้รับเรื่องแล้วส่วนอันโตนี่ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้คาวลินแสดงความผิดหวังต่อยูไนเต็ดที่รอถึงสามเดือนกว่าจะตอบสนองเรื่องนี้ทั้งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว ทำไมยูไนเต็ดถึงใช้เวลาสามเดือนล่ะมันไม่โอเคเลยฉันไม่อยากจะเชื่อว่าสโมสรใหญ่ขนาดนี้ที่มีคนทำงานระดับมืออาชีพกลับปกปิดสถานการณ์นี้ ก่อนหน้านี้ทางยูไนเต็ดเพิ่งตัดสินใจปล่อยเมสันกรีนวูดไปให้กับเคตาเฟ่ยืมตัวหลังจากมีคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวและไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว แกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษออกมายอมรับว่าเกมรุกของทัพสิงโตคำรามไม่คลิกกันหลังทำได้เพียงเสมอยูเครนหนึ่งต่อหนึ่ง มันเป็นสถานการณ์ที่ยากมากในการมาเยือนคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศโอกาสที่พิเศษ เราคุมเกมได้เราทำให้บรรยากาศนั้นสงบลงได้มากด้วยการ control เกมเราไม่ได้สร้างโอกาสกันมากพอหากเป็นกรณีนี้คุณต้องทำให้แน่ใจว่าคุณจะต้องไม่แพ้ดังนั้นการกลับมาจากตามหลังและได้แต้มเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมาก เมื่อคุณมีบอลมากขนาดนั้นคุณก็ต้องสร้างโอกาสมากกว่านี้แต่เกมรุกกลับไม่คลิกกันในวันนี้ พอคุณตามหลังคุณก็มีภูเขาให้ปีนแต่คุณต้องใจเย็นหลังจากที่เราทำประตูได้เราก็คุมเกมได้และผมคิดว่าถ้าจะมีใครชนะมันก็คงเป็นเราแต่เราไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสมากพอที่จะทำแบบนั้น เมื่อพูดถึงคลายวอลเกอร์เขาขึ้นไปตรงปีกเร็วมากเขาใช้บอลได้ดีและแสดงให้เห็นถึงความนิ่งในการทำประตูเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับทีมของเรา เมื่อพูดถึงแฮร์รี่เคนมันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าไปอยู่ระหว่างไลน์มิดฟิลด์ของพวกเขาแต่เมื่อพวกเขาเจอคุณภาพอย่างแฮร์รี่เคนบางครั้งมันก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เมื่อพูดถึงมาร์เกฮีมันเป็นการทดสอบที่ยอดเยี่ยมสำหรับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเขาผ่านมันมาได้ดีมากมีความนิ่งที่ยอดเยี่ยมและไม่เคยดูที่จะหงุดหงิดเลย คลายวอลเกอร์สร้างสถิติแฮร์รี่เคนไว้ลายต่อเนื่องห้าประเด็นอังกฤษเจ้ายูเครนคัดบอลยูโร หนึ่ง ยูเครนส่งสี่แข้งจากพรีเมียร์ลีกออกสตาร์ท เซอร์เกย์ เลบอฟกุนซือทีมชาติยูเครนส่งดาวเตะที่หากินในพรีเมียร์ลีกสี่รายลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมบู๊กับอังกฤษ รวมแล้วพวกเขาปรับทัพ ห้า ตำแหน่งจากเกมเอาชนะมอลต้า หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับนักเตะสี่รายดังกล่าวที่ค้าแข้งในลีกอังกฤษประกอบไปด้วยโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก วีตาลี มิโคเลนโก มิคาโรมูริก และอิเลียซาบันยี สอง เฮนโดและแม็กควายนำทัพสิงโต เป็นไปตามคาดสำหรับอังกฤษซึ่งยังเลือกใช้งานจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับแฮร์รี่แม็กควายเป็นตัวจริงในเกมนี้ แม้รายแรกจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียกับอัลเอติฟากแล้ว ขณะที่รายหลังตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวรของแมนเต็ดต้นสังกัด เทียบจากเกมยำใหญ่นอร์ทมาซิโดเนีย เจ็ดต่อศูนย์ เมื่อเดือนมิถุนายน เกเรต เซาเกตปรับทัพตัวจริงรวมสี่ราย โดยมาร์คเกฮีได้จับคู่กับกองหลังทีมผีแดงแทนที่จอห์นสโตน ขณะที่เบนชีเวลเสียบแทนลุค ชอว์ที่เดี้ยง นอกจากนี้จูดเบลลิงแฮมก็หวนกลับสู่ทีมทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในแดนกลาง เช่นเดียวกับเจมส์แมดิสันที่ได้ออกสตาร์ทหลังมีผลงานโดดเด่นกับสเปอร์ โดยมาคัสแรชฟอร์ดถูกเขี่ยให้ตกไปนั่งข้างสนาม สาม เจ็ดสิบเจ็ด นัดที่รอคอย หลังจากเกมดำเนินไป ยี่สิบหก นาทีอังกฤษก็พลาดท่าให้ยูเครนก่อน โดยที่ซินเชนโกกองหลังอาร์เซนอลปราดเข้ามาซัดให้ทีมของเขาออกนำ และเป็นประตูแรกที่สิงโตคำรามตาข่ายขาดด้วยในเวลา ห้า ชั่วโมงครึ่ง นับตั้งแต่พวกเขาเสียประตูครั้งล่าสุดในรายการเดียวกันนี้ เกมบุกไปคว่ำอิตาลี สองต่อหนึ่ง ถึงกระนั้นผ่านมาในช่วงท้ายครึ่งแรกแฮร์รี่เคนจ่ายบอลให้คลายวอลเกอร์ทะลุไปสองประตูคืน โดยไม่ล้ำหน้า เป็นการประสานงานกันของสองนักเตะซึ่งรายหลังเผยว่าเกือบย้ายจากแมนซิตี้ไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกเช่นกัน พร้อมกันนี้เป็นเรื่องน่าทึ่งไม่น้อยที่วอลเกอร์เพิ่งมายิงประตูแรกในนามทีมชาติได้จากการลงสนามเป็นนัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ในวัย สามสิบสาม ปีพร้อมทั้งได้ชื่อว่าเป็นดาวเตะทรีไลออนรายที่ สี่ร้อยห้าสิบ ที่ซัดประตูให้แผ่นดินเกิดได้ แต่เป็นนักเตะที่ใช้เวลาติดธงนานที่สุดกว่าจะเบิกสกอร์แรกกับทีมชาติได้ สำหรับสถิติหลังจบครึ่งแรกแน่นอนว่าอังกฤษเหนือกว่าเยอะในด้านการครองบอล เจ็ดสิบต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เกมไม่สู้จะมีโอกาสส่องเป้ากันมากนัก โดยยูเครนได้ยิงแค่ครั้งเดียวและเป็นประตู ขณะที่สิงโตคำรามได้ตะบันแค่ สาม ครั้งและเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง สี่ อังกฤษเสียแต้มแรกจนได้ ครึ่งหลังอังกฤษกลับมาเล่นเกมและกดดันยูเครนได้หนักกว่าในครึ่งแรก แต่สุดท้ายพวกเขาไม่อาจพังประตูชัยได้ และเสมอกับคู่แข่งไป หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นแกะ ซึ่งเป็นแต้มแรกที่สิงโตคำรามทำหลุดมือให้กับฝ่ายตรงข้ามในทัวร์นาเมนต์นี้ แม้เซาเกตจะพยายามปรับเกมด้วยการส่งฟิลโฟเดนกับแรดฟอร์ดลงเล่นแทนเบลลิงแฮมกับเมดิสันในนาทีที่ หกสิบห้า แต่ยูเครนสามารถยันสกอร์ได้พร้อมทั้งแชร์แต้มกับอังกฤษได้สำเร็จ จบ เก้าสิบ นาทีอังกฤษเหนือกว่าทุกอย่างทั้งการครองบอล หกสิบแปดต่อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรีไลออนหาโอกาสยิงประตูได้มากขึ้น รวมเป็น สิบเอ็ด ครั้ง และเข้ากรอบ สี่ ครั้ง ส่วนยูเครนได้โอกาสในครึ่งหลังเพิ่มอีกแค่หนเดียว และไม่เข้ากรอบจากสถิติ สองต่อหนึ่ง อย่างไรก็ดีรวมแล้วอังกฤษไม่ได้มีเกมที่พิเศษเลิศเลออะไร โดยเฉพาะจังหวะเข้าทำซึ่งหาได้ยากลำบาก จึงเป็นที่เห็นพ้องกันว่าผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ยุติธรรมดีแล้วสำหรับทั้งสองฝ่าย ห้า เคนไม่ยิงก็จ่าย ต้องบอกอย่างนั้นจริงๆสำหรับเคนสตาร์ทีมชาติอังกฤษซึ่งเกมนี้แม้จะหาโอกาสซัดประตูด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ก็ยังแผงฤทธิ์จ่ายบอลให้คลายวอลเกอร์หลุดไปเข็นตีเสมอ พาทีมคว้าหนึ่งแต้มกลับบ้าน ก่อนที่สิงโตคำรามจะคลำเป้าได้สำเร็จกองหน้าทีมไบเยิร์นมิวนิกมีโอกาสสัมผัสบอลเพียงไม่กี่สิบครั้งเท่านั้น และในที่สุดเขาก็ขยับลงต่ำมาวางบอลให้กองหลังแมนซิตี้ทะลุไปยิงประตูเหมือนที่เราได้เห็นกันจนชินตา เมื่อครั้งที่เขายังรับใช้สเปอร์ และลงไปล้วงบอลเปิดเกมยาวให้ซนเฮืองมิน ระเบิดตาข่ายกระทั่งพ่อค้าแข้งทีมชาติเกาหลีใต้คว้ารางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สำหรับซีซั่นนี้แม้เคนจะตัดสินใจย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาแต่อย่าลืมว่าเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของวอลเกอร์มาก่อน ตอนที่แบ็คขวาสายสปีดยังค้าแข้งกับสเปอร์ ฉะนั้นแล้วดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีจึงเปิดปากหลังเกมว่ารู้ใจกับเคนเป็นอย่างดีว่าจะต้องวิ่งขึ้นหน้าไปรอเล่นบอลในตำแหน่งไหน พร้อมกันนี้เคนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งของสิงโตคำราม โดยเฉพาะในยามที่บุคโยซาก้าหรือแม้แต่ตัวสำรองอย่างฟิลโฟเดนเล่นไม่ออก พร้อมพลิกสถานการณ์ให้ทีมตลอดเวลาเช่นกัน โดยจากการแอสซิสต์ของเขาในเกมนี้ทำให้กัปตันทรีไลออนสร้างผลงานยิง แปด ลูกและแอสซิสต์ ห้า ลูกเข้าไปแล้วจากการรับใช้ชาติ สิบเอ็ด นัดหลังในทุกรายการ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ